ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบแปด แล้วเนาะก็อ่ะเมื่อวานไม่ได้ลงให้นะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยนะครับออกไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือ สองศูนย์ห้า หก เก้าศูนย์ นะครับโอ้โห จะได้มากนะครับชุดสรุปของผมนะครับ สรุปชุดเน้นให้เม็ดเดียววัดใจไปที่ หกเก้าหก นะครับออกหกเก้าศูนย์พลาดตัวหลัง นะ อืม ส่วนชุดสองตัวบน สองตัวบนออกเก้าศูนย์นะครับ นะตัวที่ผมจับให้นะในชุดนี้ศูนย์หกหกศูนย์ไปเข้าล่างนะครับ นะไปเข้าล่างเนาะล่างงวดนี้สูตรหลุดนะครับแต่ว่า อ่าสูตร สูตรชนหน่วยบนไปหลุดเนาะ เออแต่ศูนย์หกหกศูนย์เนี่ย ตัวเน้นสามหกชุดนี่เนาะไปออกล่างแทนนะครับ เออสองตัวล่างเน้นศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า สามหลุดนะครับ นะเสียดายมากหกเก้าหกเม็ดเดียวเองถ้าออกศูนย์เก้าหกก็ยังติดชุดสองตัวอยู่นะครับ ตัวเน้นนะครับหลักร้อยโอ้โหหลักร้อยนี่มาตามเป้าเลยนะครับตัวเดียวแข็งๆเลยนะครับหกหลักสิบเน้นเก้านะครับนะ ส่วนหลักหน่วยนี่แหละพลาดนะครับไปเข้าสองอ่าไปเข้าตัวนี้ ไปเข้าเก้ากับศูนย์ซึ่งเป็นตัวเด่นบนผมให้วิ่งรูดไปที่เก้ากับศูนย์นะครับก็ถ้าใครวิ่งรูดก็ดีใจด้วยนะครับเข้าทั้งสองตัวเลยเก้าศูนย์เต็มแม็กเลยนะครับ แล้วก็เลขไม่น่าหลุดนะครับ เลขไม่น่าหลุดเก้ามีสองมีหกเข้าทั้งสองตัวเลยก็คือเก้ากับหกนะครับหกไปล่างด้วยนะครับหกศูนย์แล้วก็ข้างบน หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับก็คือเก้าหกมาคู่กันโอ้โหงวดที่ผ่านมานี่โอ้เสียดายนะครับจริง จริงนะครับเพราะว่ามันเด่นชัดจริงนะครับหกกับเก้าเนี่ย เด่นชัดมาก แต่เลขศูนย์ เฮ้ยเขาก็ออกกันอยู่แค่เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ประมาณนี้จริงๆนะครับ <laughs> เจ็ดเก้าหกศูนย์เอออะไรนะเก้าศูนย์ เออหวยรัฐบาลไทยไม่มีอะไรมากนะ หกเจ็ดแปดเก้าสี่ตัวนี้ต้องมีมานะครับหกเจ็ดแปดเก้า เลขยอดฮิตช่วงนี้นะครับเลขสวยมากก็ดีใจกับคนที่รูดวิ่งด้วยนะครับสองตัวอ่าส่วนสูตรนะครับสูตรนี่เข้ากระจายกระจุยเหมือนกันนะครับ ยกเว้นล่างนะครับล่างงวดที่แล้วหลุดนะครับ สูตรนี้เลยสิบหน่วยบนเดินยาวเข้าไป สองตัวเลยนะครับสิบหน่วยบนเดินยาวของผม เก้ากับศูนย์นี่ ทำไมผมไม่จับเก้าศูนย์ให้ด้วยนะครับชุดหนึ่งนะครับ ก็เสียดายแต่ก็มีคน อ่ะเม้นมา เอฟ ซี เม้นมาถูกนะครับได้กันนะครับเนี่ยเก้ากับศูนย์สองตัวอีกแล้วนะครับสูตรนี้เดินยาวจริงๆนะครับ คือไม่ต้องไปมองสูตรอื่นสูตรนี้เป็นหลักเลยครับ สิบหน่วยบนเดินยาวข้ามปีนะครับเน้นว่าข้ามปีด้วยนะครับ เออห้าตัวเนี่ยมาทีสองตัวอะไรเงี้ยก็สิบหน่วยเลยเก้ากับศูนย์ คุ้มมากนะครับสูตรนี้คุ้มคุ้มยอมรับว่าคุ้มจริงๆสูตรเด่นล่างพลาดนะครับสูตรเด่นล่างแปดเก้าสองลองดูใหม่นะครับรอบนี้ ว่าจะ เอาสูตรเดิมมาให้ดูหรือเราจะ แต่มีเข้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับสูตรแรกนะครับเข้าศูนย์นะ เข้าศูนย์สูตรตัวประกบ พลาดนะครับหนึ่งสองสามสี่ไม่มีนะครับออกศูนย์หกหกศูนย์นะ เออเนี่ยเข้าเลขศูนย์ตัวเดียว อ่ามีอะไรอีก ชนแล้วมานะครับโอ้โหสูตรชนแล้วมานี่ปังอีกแล้วครับท่าน บอกแล้วเน้นหลักสิบมาหลักหน่วยให้ด้วยสองตัวเลยอืมหลายคนคงจะลืมนะครับที่รอบนั้นเคยออก เอ่อแปดหนึ่งเลยนะครับ แปดหนึ่งนะก็ชนกันที่แปดแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ แปดศูนย์หนึ่งสองอะไรหรือประมาณนี้หรือเปล่าว่าเขาออกแปดหนึ่งแล้วก็มีรอบนั้นแปดเก้าก็เข้าแปดเก้าศูนย์ก็ออกแปดเก้านะ เนี่ยผมก็ เนี่ย เออไปมองอะไรเนี่ยจริงนะ เนี่ยมาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยชนสามตัวมาสองตัวอย่างเงี้ย คือไม่ต้องจับอะไร เก้าศูนย์เนี่ย อืม เนาะ ไปกังวลเก้าสอง เก้าหกผมโอ้เสียดายมากไปออกหลักร้อยเนาะ ไม่หามนะทำผมรุ่นให้หามนะรอบที่แล้วมันดูเหมือนจะหาม อืมลูกบอลมีปัญหาลูกหนึ่ง <laughs> เด้งมาที่เก้าศูนย์แทนนะครับแต่หลายคนก็จ้องตัวนี้ไว้อยู่นะครับเก้าศูนย์ไม่รู้โดนเลขทันหรือเปล่านะเก้าศูนย์นะครับน่าจะนะครับ เก้าศูนย์เนี่ยชนนะครับชนแล้วมานี่พระเอกอีกแล้วครับท่าน <laughs> นี่สองตัวเลยนะครับทั้งหลักสิบแต่ผมเน้นหลักสิบนะฮะรอบนั้นรอบ อ่าเนี่ยที่ผมบอกไว้ว่าผมเน้นหลักสิบมันเดินที่หลักสิบ แล้วก็แถมหลักหน่วยมาให้ด้วยถ้ามาสองตัวนี้ก็คือสิบหน่วยนะครับแต่ถ้าตัวเดียวก็จะเน้นหลักสิบนะครับ ผมเน้นไล่เก้าแล้วที่แล้วหลักสิบ เก้าศูนย์สองตัวอีกแล้ว ไม่มีอะไรโอ้ปังแล้วครับอ่ะ แล้วก็มาดูร้อยบน ไม่ให้ดูสูตรเดียวด้วยชนสองสูตรไปที่หกกับเจ็ดนะครับนะหกกับเจ็ด ส่วนชุดสรุปโค้งสุดท้ายผมเน้นให้ก็คือเลขหกตัวเดียวนะครับนะก็วางไว้ที่หกตัวเดียวด้วย สูตรนี้นะครับ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับนะ เข้าที่ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เน้นหกนะเพราะเจ็ดติดดับนะครับเนาะมันชนกันแค่สองตัวอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย <laughs> ชนชนเยอะนี่จับยากนะครับ ดีที่ชนกันแค่สองตัวเนาะ อืมเข้าชุดนี้เลยครับ หกเก้า หกเก้า หกศูนย์ เอ็กซ์ เข้าชุดนี้เลยครับ หกเก้า เอ็กซ์ หกเก้าศูนย์ เนี่ยจับมาใส่ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ยตรงนี้ <laughs> เอ้ย มาเนี่ยหกเก้า หกศูนย์นี่จับวินกันเลยนะครับ เนาะ ไม่ได้ สุดยอดนะครับหกเก้าศูนย์ แล้วก็นี่ผมไปดูชนแล้วมาอีกทีหนึ่ง อ่ะรอบนี้ผมจะทำสูตรเดียวๆอันนี้ให้ดูด้วยนะครับก็คือสูตรสเลเตนะครับสูตรสเลเตเข้ามาครบสามตัวอีกแล้วนะครับ นะ มาครบทั้งสามตัวผมบอกแล้วหลายคนก็ติดตาม แล้วก็สังเกตนะคือผมเคยบอกไว้ว่าสูตรสเลเตผมมาหน่วยดีมากแล้วก็เข้ามาครบสามตัวบน หลายงวดแล้วด้วย น่าจะเกินห้างวดแล้วนะ จริงอ้าวไปดูไล่ดูได้เลยสูตรสเลเตผมนะครับ รอบนี้ผมอาจจะแยกออกมาเดี่ยวเป็นครบสามตัวบนนะผมภาวนาให้ครบสามตัวบนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาทำสูตรออกมาก็คือใช้ สูตรนี้ประกอบในการพิจารณาด้วยว่าแต่ละหลักเราได้เด่นตรงกับ สูตรสเลเตของผมเจ็ดตัวนี้แล้วมาครบทั้งสามตัวหรือไม่นะครับนะอ่ารอบนี้ผมอาจจะต้องใช้นะผมผมดูจากสูตรแล้วคือ อ่ามันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ผมก็จะพยายาม เทียบชนออกมาให้ดีที่สุดเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับก็คือพลาดแค่หลักหน่วยตัวเดียวแค่นั้นเองนะ อืมพยายามทำให้เข้าสามตัวนะครับ นะบนนี้ถ้าเข้าสามตัวนี้ผมชอบมากเลย รอบที่ผ่านมานะครับออกตัวแรกเลยหลักร้อยนะครับ สูตรสเลเตนี่ก็เดินดี จริงหลายงวดนะครับหกเก้าศูนย์ครบสามตัวผมไปจับหกเก้าหกนะครับเสียดายมากหกเก้าห้า หกเก้าเจ็ดซึ่งเจ็ดติดดับ นะ ติดดับอ่าร้อยเนาะก็จะเหลือเลขหกรอบที่แล้วเนาะหกเก้า ศูนย์จับไม่โดนเองนะครับ แต่ถ้าใครจับวินในชุดนี้นะครับคงจะไม่พลาดนะครับ นะก็ตัดดับออกก็คือตัด อะไรออกมันก็ อ่าได้อยู่ประมาณนี้อ่าหกเก้าศูนย์นะครับครบสามตัวสูตรสเลเตของผมนะครับ นะเดี๋ยวอาจจะแยกเดี่ยวๆออกมาแล้วให้พิจารณาดูว่าครบสามตัวจริงไหมอาจจะหาสูตรชนมาใส่อีกสักสูตรหนึ่งนะแต่กลัวสูตรมาชนแล้วมันจะพาเป๋นะครับพลาดตัวเดียวก็หลุดเลยนะครับ อ่ะโอเควันนี้มาดูสูตรนี้ต่อดีกว่า สูตรนี้ที่ดูไปทีละ step ก็แล้วกันนะครับก็คือสูตรสิบหน่วยบนเดินยาวนะครับนะโปรโมทสิบหน่วยบนเดินยาวหน่อยนะเพราะว่าสูตรเขาเดินยาวจริงๆข้ามปีย้ำว่าข้ามปีนะครับ อ่ะสิบหน่วยบนเดินยาวรอบนี้ได้อะไรนะครับนะค่อยไปดูสูตรตัวอื่นที่นำมาชน อ่า สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์นะครับหกเก้าศูนย์ หลักแสนคือสองบวกเก้า <coughs> คงที่ไม่มีเปลี่ยนนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับตัวแรกที่ได้ก็คือ เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเพราะฉะนั้นสิบหน่วยบน ของงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดซึ่งเป็นหวยสัญจรนะสัญจรอีกแล้วบางคนบอกยากบางคนบอกว่าง่ายอ่ะตกลงง่ายหรือยาก <laughs> เออสัญจรรอบที่ผ่านมานี่ ผมพลาดหรือเปล่า จำไม่ได้นะว่าผมจับได้หรือเปล่านะสัญจรนะก็อ่ะรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ สัญจรที่ชัยนาทนะครับข้อมูลของ เอ่อจังหวัดชัยนาทก็ น่าจะ นำมาประกอบในการพิจารณาด้วยนะครับ ข้อมูลของจังหวัดชัยนาทเดี๋ยวต้องดูหน้าปกอีกทีหนึ่งว่า เขาลงรูปอะไรนะครับ ที่ผ่านมาหน้าปกของ รัฐบาลงวดสิบ หกพฤษภาก็เป็นรูป พระโคก็คือเลขเก้า เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเขาก็มาทั้งเก้าทั้งหกเลยนะครับ นะเก้าหก นะรอบนี้ก็รอดูหน้าปกอีกทีหนึ่งแล้วก็ข้อมูลของจังหวัด ชัยนาทครับเลขอันน่าจะเยอะเหมือนเดิมเพราะว่า อายุผู้ว่าหนึ่งเลย จวนผู้ว่าเอ่ยบ้านเลขที่เออ <laughs> ที่ตั้งแล้วก็จำนวนประชากรอ่าลำดับที่จังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับนะข้อมูลนี่มาเพียบแน่ๆนะอ้าวอันนี้ ดู ประกอบก่อนว่ามีตรงกับ ข้อมูลอะไรของจังหวัดชัยนาทหรือหน้าปกหรือไม่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าของงวดนี้นะครับ <coughs> ไม่รู้ว่ามาสิบหรือหน่วยต้องไปลอง ไปเทียบกับสูตรชนแล้วมานะครับสูตรสเลเตนะครับชนแล้วชอบมาหลักสิบนะครับก็วางไว้ที่หลักสิบก่อนรอบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าดูให้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้านะครับเลขก็ไม่สูง ต่ำนะครับรอบนี้ จะมา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หรือจะมาสองตัวอย่างรอบที่แล้วนะครับก็มาทั้งเก้าทั้งศูนย์ได้หรือเปล่าเลขพี่น้องรัฐบาลไทยก็ รอบก่อนผมยังเน้นอยู่นะว่าพี่น้องเขาชอบมาเมื่อคืนเราพัฒนาก็มาที่พี่น้องเหมือนกันนะครับแปดเจ็ด เออจะมาต่ำๆนี่หรือเปล่านะครับพี่น้องหนึ่งสองสี่ห้ารอดูแต่ ไม่น่าจะนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าคือสิบหน่วยบนนะครับผมฝากไว้พิจารณา ไปก่อนคลิปแรกนะครับของหนึ่งมิถุนาคลิปถัดไปก็ค่อยไปดูชนแล้วมานะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับเหมือนเดิม รอบนี้ผมน่าจะ หาหลักร้อยมาเทียบอีกสักสูตรหนึ่งนะครับนะ อืมเห็นว่าเดินดี เนาะก็ อาจจะมีหลายๆสูตรมา ประกอบอีกทีหนึ่งแล้วหลักหน่วยนี่ต้องดูใหม่นะครับเสียดายหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยพลาดนะครับหน่วยสเลเตผมเข้านะแต่ว่าสูตรมาประกบมา เทียบชนแล้วพลาดนะก็เลยพาเป๋ไม่มีศูนย์เสียดายมาก เสียดายจริงๆอ่ะรอบนี้ฝากไว้ อ่ะ คลิปแรกก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่ะ ดูคลิปจบก็ฝากนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสูตรลับนำโชคด้วยนะครับผมใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันไปเลยนะครับของรอบสิบเอ่อรอบหนึ่งมิถุนายนนี้นะครับผมอ่าขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ